คุณเคยสงสัยไหมว่า แมวที่นอนเฉยๆทั้งวัน มันคิดอะไรอยู่ มันรักเราจริงไหม มันจำชื่อเราได้หรือเปล่า หรือมันเฉยๆกับทุกสิ่งกันแน่ ความจริงแล้ว แมวไม่ได้ไร้หัวใจ มันแค่เป็นสัตว์ที่พูดไม่เก่งแต่รู้เยอะ และมีหลายอย่างมากที่แมวอยากบอกเราแต่บอกไม่ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปเปิด ยี่สิบ ความลับที่แมวไม่เคยพูด แต่มันรู้หมดทุกอย่าง และเมื่อคุณฟังจบ อาจจะเข้าใจแมวมากกว่าที่เคยรู้จักเลยก็ได้ ข้อที่ หนึ่ง แมวจำเสียงคุณได้แม่นกว่าที่คิด แม้จะทำเป็นไม่สนใจเวลาคุณเรียก แต่มันรู้ว่าใครเรียกอยู่ มันแค่เลือกจะเมิน เพราะไม่มีแรงจูงใจพอจะหัน ข้อที่ สอง แมวจำกลิ่นคุณได้มากกว่าใบหน้า ถ้าคุณเคยกลับมาบ้านแล้วโดนเหมียวดมยาวๆ แสดงว่ามันกำลังตรวจสอบว่าคุณยังเป็นเจ้าของคนเดิมหรือเปล่า ข้อที่ สาม แมวจดจำเรื่องแย่ๆ ได้ยาวนานมาก เช่น การพาไปหาหมอ อาบน้ำ หรือโดนตวาด มันจะระวังตัวกับคุณมากขึ้น จนกว่าความไว้ใจจะกลับมา ข้อที่ สี่ แมวอาจไม่งอน แต่มันเก็บไว้ในใจ คุณไม่ต้องไปขอโทษมันหรอก แต่มันจะจำและปรับพฤติกรรมต่อคุณเอง ข้อที่ ห้า มันชอบให้คุณมอง แต่มันจะหันหนีแบบฟอร์มจัด แล้วพอคุณหันไปทางอื่น มันถึงจะเหลือบตามองคุณต่อ ข้อที่ หก เวลามันนอนบนคุณ ไม่ใช่เพราะอุ่นอย่างเดียว แต่เพราะไว้ใจที่สุด การเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสี่ยงแบบนั้น ต้องเชื่อใจมากจริง ๆ ข้อที่ แปด แมวรับรู้ได้ว่าคุณกำลังเศร้า โดยไม่ต้องฟังเสียง บางตัวจะมาใกล้โดยไม่แตะ บางตัวจะนอนเฝ้าเงียบๆตลอดคืน ข้อที่ เก้า แมวรับรู้ตารางชีวิตคุณดีกว่าที่คุณรู้ตัว เช่น มันจะเริ่มรอคุณหน้าห้องก่อนถึงเวลาอาหาร แม้คุณไม่เคยตั้งเวลาเลย ข้อที่ สิบ มุมที่แมวไปอยู่ซ้ำๆ คือที่ที่มันรู้สึกปลอดภัยที่สุด แมวมีความผูกพันกับพื้นที่มากกว่ากับวัตถุหรือเสียง ถ้ามันเลือกนอนที่เดิมทุกวัน แปลว่ามันผูกพัน ข้อที่ สิบเอ็ด แมวหาวตามเจ้าของ คือความผูกพันระดับสูง พฤติกรรมเลียนแบบนี้ใช้สื่อสารว่าเราคือฝูงเดียวกัน ข้อที่ สิบสอง หางกับหูของแมว คือระบบแปลภาษาอารมณ์ หางตั้ง ดีใจ หางสะบัดแรง เริ่มรำคาญ หูหันไปข้างหลัง หงุดหงิด หูพับต่ำ กลัว ข้อที่ สิบสาม แมวรู้ว่าคุณจะออกจากบ้านจากจังหวะชีวิต ไม่ใช่แค่เห็นกระเป๋า แต่มันได้ยินเสียงเดิน เสียงกุญแจ และภาษากายคุณด้วย ข้อที่ สิบสี่ แมวจดจำทางรอบบ้านได้ละเอียดยิ่งกว่า จี พี เอส แม้คุณจะเคยแค่เปิดหน้าต่างหลังบ้านแวบเดียว มันก็รู้ว่าทางหนีนั้นอยู่ตรงไหนทันที ข้อที่ สิบห้า แมวไม่ได้หลับทั้งวัน แต่มันแกล้งหลับเพื่อตรวจสอบ โดยเฉพาะถ้าคุณทำอะไรแปลกๆในห้อง มันจะลืมตาดูทันที ข้อที่ สิบหก มันชอบเฝ้าคุณตอนหลับ เพราะมันรักคุณที่สุดตอนที่คุณเงียบ และมันก็รู้ว่าคุณไม่ทำอะไรแปลกๆ ตอนหลับเช่นกัน ข้อที่ สิบเจ็ด ของบางอย่างในบ้านคือสมบัติของแมวเท่านั้น เช่น กล่องใบเก่า ผ้าเช็ดตัว ผ้าห่ม หรือขยะบางชิ้น แม้คุณคิดจะทิ้ง แต่มันคือโลกส่วนตัวของมันเลยล่ะ ข้อที่ สิบแปด แมวรู้ว่าใครรักมันจริง ใครแกล้งทำดี แม้จะไม่ได้พูด แต่พลังความจริงใจส่งผ่านสัมผัส และการมองตา ข้อที่ สิบเก้า แมวไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน เช่น กลิ่น ที่นอน เฟอร์นิเจอร์ มันจะเครียดจนกินน้อยหรือหลบไปซ่อน ข้อที่ ยี่สิบ แมวรักคุณในแบบของมันเงียบๆ บางทีอาจไม่อ้อน ไม่คลอเคลีย แต่ถ้ามันนอนในห้องเดียวกับคุณทุกวัน นั่นแหละคือการบอกรักที่ชัดเจนที่สุดของแมวแล้ว สุดท้าย แมวอาจพูดไม่ได้ แต่แมวสื่อสารกับเราได้เสมอ ถ้าคุณเข้าใจแมว คุณจะรู้เลยว่า ความรักของแมวไม่ได้มาในรูปแบบเสียง หรือกอดแน่น ๆ แต่มาในรูปแบบของการอยู่ด้วยอย่างสงบ และนั่นอาจเป็นรักแท้ที่สุดก็ได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย